ออกกำลังกายตลอดเพราะเมื่อผมอายุ 50 60 ผมอยากจะยังใช้ร่างกายได้ดู
นี่ เห็นไหม
พุงใหญ่เลยครับ
ใหญ่นี่เห็นไหมทุกคนเข้ามาไอ้ตามันจะนั่งคุยตลอดเลยไม่ทำงานเลยทุกคน อาหารเย็นของผมชาบู สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงแล้วนะครับก็วันนี้ก็จะมาถ่าย24 ชั่วโมงชีวิตโค้ชนายครับว่ามีอะไรบ้างนะขี้ตาออกเลย คราวนี้ตอนเช้าเลยโปรแกรมมาเข้านี้ก็ต้องมีการออกกำลังกายตอนเช้าด้วยเพราะว่าเราจะเริ่มกลับมาทำร่างกายแล้วก็ตอนเช้าของผมเลยก็ต้องไปอาบน้ำนั่นแหละก็เปิดคลิปกันสวัสดีครับวันนี้ผมโค้ชนายเรือสิบหมื่นนะไปติดตามชีวิตผมกัน24 ชั่วโมงมาดูจะเป็นยังไงในออฟฟิศ My Mate Nate ในชีวิตกินข้าวในชีวิตหลายๆอย่างนี่ วันนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เก็บตัวออกกำลังกายกันครับวันนี้ก็จะออกกำลังกายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ก่อนที่ไปออกกำลังกายนะนี่ครับผมขอดูแลหน้านิดหนึ่งเพราะช่วงนี้หน้าผมไม่ได้เรื่องเลยคือแบบไปออกคลิปเยอะมากเลยผมก็จะทานะครับ Garnier Men Acno Fight Super Serum ครับนี่ครับ ก่อนไปออกกำลังกายหรือก่อนไปทำงานก็ต้องทานิดหน่อยครับนี่ครับ ทา เพราะว่า ผมหน้าคล้ำไม่หลายๆอย่างก็ต้องดูแลตัวเองบ้างนิดๆหน่อยๆครับถ้าเกิดไม่นั้นก็หน้าไม่รับแขกครับดำปึ้งๆก็ขอดูแลตัวเองบ้างขอเติมอีกนิดหนึ่งครับทุกคนผู้ชายเราก็ต้องดูแลหน้าด้วยนะครับว่าช่วงนี้ผมออกกำลังกายซ้อมมวยวิ่งหลายๆอย่างออกคลิปเหงื่อเยอะเต็มหน้าก็ไม่ค่อยได้ดูแลผิวหน้าเพราะแบบบางคนผู้ชายแบบว่าขี้เกียจอะทุกคนหลายๆอย่างแล้วทำงานซ้อมมวยด้วยเหนื่อยขี้เกียจมันก็ไม่ค่อยได้ดูแลหน้าผิวหน้าตัวเองครับมันก็มีช่วงแบบว่าหน้าดำ ไม่ว่าจะมีทั้งสิวอุดตันสีผิวไม่สม่ำเสมอสิวเซียนอะไรเต็มหน้าเลยแต่ไม่เป็นไรครับนี่ครับผมมีตัวช่วยดีๆครับนี่ครับ Garnier Men Acno Fight Super Serum ครับนี่ครับช่วยผมครับทาแล้วเป็นไงบ้างทุกคนเห็นไหมทาแล้วก็รู้สึกดีกู้ผิวผมกลับขึ้นมาให้แบบว่าหน้ากระจ่างใสเหมือนเดิมครับนี่ครับผมมีตัวช่วยดีๆครับ Garnier Men Acno Fight Super Serum ครับที่จะมาช่วยกู้ผิวหน้าผมตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยครับเป็นไงเห็นไหม เห็นไหม นะผิวหน้าก็ดีขึ้นนะ กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมรู้สึกเย็นหน้าแบบดีมากเลยครับทุกคนและผมบอกไว้ก่อนนะ Garnier Men Acno Fight Super Serum ตัวนี้ครับมี cooling menthol จากธรรมชาติด้วยนะครับที่ช่วยปลอบประโลมผิวของเราที่แบบว่าให้มันกลับคืนมาดีได้เลยนะครับเย็นสบายหอมสดชื่นมากครับโอเคผมพร้อมที่จะไปออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็จะไปทำงานแล้วครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะทุกคนช่วงนี้ผมไม่มีการซ้อมมวยผมก็เลยตื่นสายนิดหน่อยตอนนี้เป็นเวลา8โมงจะ9โมงแล้วนะเราไปออกกำลังกายแค่ฟิตเนสขาอาจจะมีเล่นลมนิดหน่อยต่อยกระสอบแต่ไม่รู้จะต่อยกระสอบว่าบางทีขี้เกียจก็ไม่ต่อยกระสอบนะแต่ก็จะแบบว่าออกกำลังกายขาไว้ก่อนเพราะผมมีเตะบอลด้วยแต่ก็เป็นการที่ผมจะซ้อมต่อยมวยนะผมน่าจะออกตั้งแต่6โมงเช้าที่จะแบบว่าไปซ้อมมวยแล้วก็พร้อมทำงานด้วยหลายอย่างแต่ก็นี่แหละครับวิถีชีวิตหนุ่มออฟฟิศไม่ใช่หนุ่มออฟฟิศหนุ่มยูทูบเบอร์หรือไม่ใช่หนุ่มยูทูบเบอร์หนุ่มอะไรสักอย่างวะหนุ่มอะไรดี วันนี้ก็ถือว่าสายไหมก็ไม่สายเท่าไหร่นะเพราะว่าออฟฟิศพี่เนทอะเริ่มทำงาน10โมงเลิก6โมงผมก็ไปออกกำลังกายอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งผมก็น่าจะอาบน้ำอย่างแรกบอกไปก่อนผมอาบน้ำเยอะมากนะวันหนึ่งผมอาบน้ำ3รอบ4รอบได้นะเราอาบน้ำเรารู้สึกสดชื่นบางคนก็จะแบบว่าไม่เป็นไรแปรงฟันพอแล้วก็ไปออกกำลังกายเลยแต่ว่าไม่ใช่ผมคือผมต้องอาบน้ำมันจะสดชื่นแล้วมันจะมีแบบว่ากระจิกกระใจออกกำลังกายโอเคผมขอตัวขับรถก่อนนี่ครับ ก็จะออกไปแล้วเจอกันที่ออฟฟิศครับผมตอนนี้ก็ถึงออฟฟิศแล้วนะครับทุกคนผมน่าจะเป็นคนแรกที่มาทำงานเลยนะมีแม่พามาแล้วนะแม่พาอยู่นู้นแม่พาทำความสะอาดอยู่นู้นผมได้ยินเสียงพี่เนทก็ซ้อมมวยสวัสดีครับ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 เขาก็คุยซ้อมมวยกันผมก็จะมาออกกำลังกายเหมือนกันครับผมให้ผมขอตัวออกกำลังกายก่อนนะครับ นี่พี่เนทออกกำลังกายคนแรกเลยอันนี้ออกกำลังกายอะไร
เพิ่งซ้อมมวยเสร็จครับพอตอนนี้ดู
นี่ มา
พุงใหญ่เลยครับต้องกลับมาฟิตร่างกายก่อน
ผมใหญ่ กินนี่ซ้อมมวยต่อยมวย
ต่อยมวย
แล้วมีเล่นเวทไหม
เล่นเวทจันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์
มวยคืออังคารพฤหัสแล้วก็ถ้าว่างไปลงนวมวันเสาร์
อ๋อถ้ามาไปลงมวยวันเสาร์ก็ประมาณนี้ช่วงเช้านะก็จะมีพี่เนทอยู่ออฟฟิศตลอดนะครับถ้าวันไหนผมออกก็จะเจอกันเนี่ยผมก็สองคนก็จะเจอกันในเรื่องออกกำลังกายเยอะหน่อยนะครับก็ประมาณนี้
ใช่ ไม่ว่าจะชกมวยจะมีรายการหรือไม่มีเลยคือยังไงผมออกกำลังกายตลอดเพราะเมื่อผมอายุ50 60 70ผมอยากจะยังใช้ร่างกายได้แบบไม่ใช่แบบไม่ไหวหรืออ้วนหรืออะไรปัญหาต่างๆ
ไม่คือ เราพูดง่ายคือเราใช้ร่างกายเยอะเราก็ต้องมาสร้างร่างกายให้มันด้วยไม่ใช่ว่าใช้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 เดี๋ยวเพราะว่าร่างกายมันก็มีการหมดอายุเหมือนกัน
ใช่ ถูก
ใช่
แล้วผมคิดอยู่สมมติคุณมีปัญหางานมีปัญหาชีวิตอันนั้นมันก็แก้ได้แต่ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพไม่มีอะไรที่สำคัญกว่านั้นถ้าคุณทำงานไม่ได้ถ้าคุณนี่นั่นก็เลยใครที่ไม่ได้ทำแค่วิ่งวันละ10
ใช่
นาทีก็ได้หรือวิดพื้นที่บ้านดูแลร่างกายจริงๆ
ใช่ก็เนี่ยเหมือนผมเนี่ยใช้ร่างกายเยอะหัวเข่า
นั่นแหละ
ใช้เยอะตอนนี้มาซ่อมมัน
แล้วมันมีผลในทุกวันเลยใช่ไหม
ตอนนี้กำลังซ่อมแซม ใช่ใช่มีผล
การนอนการใช้ชีวิตมันทุกอย่าง
การใช้ชีวิตหมดทุกอย่างเลยใช่เราอาจจะเคยวิ่ง100 เมตรได้ความเร็วอันนี้ก็วิ่งไม่ได้แล้วก็ช้าลงนี่แหละเราใช้ร่างกายเยอะตอนนี้ผมกำลังซ่อมเขาเรียกว่าซ่อมขาอยู่นะช่วงนี้ก็นั่นแหละก็รอดูครับ โอ้โหทุกคนเล่นเวทขาหนักนะเขาไม่ได้เล่นเวทก็เรียกนะกายภาพครับทุกคนกายภาพขานะก็ช่วงนี้ก็เจียบเสร็จแล้วครับทุกคนกายภาพขาก็เดี๋ยวแต่ก็สอบมวยนิดๆหน่อยเพราะว่าเราจะได้ไม่ลืมเราก็เป็นนักมวยนะเล่นเวทอย่างเดียวก็ไม่พอก็ต้องเล่นแขนขาด้วยโอเค น่าจะพอไหมช่วงนี้ก็อย่าไปเสริมเบรกขาอีกนิดนึงก็น่าจะพออาบน้ำแล้วก็เตรียมทำงานครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะ10 โมงแล้วนะผมดูเวลาก่อน9:49แล้วเหลือ10 นาทีก็โอเคพร้อมเตรียมตัวอาบน้ำเตรียมตัวอะไรนะครับเพราะว่าเช้านี้น่าจะมีประชุมด้วยครับผมก็รออาบน้ำนะห้องน้ำฝั่งนี้เต็มอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเต็มโอ้ยเต็มคู่เลยใครเข้าเนี่ยแบงค์อ่ะแบงค์เข้าฝั่งนี้ใครเข้าอีกฝั่งหนึ่งเพียวเข้าอ่ะโอ้โหเต็มเปี้ยเลยครับทุกคนโอเคก็ช่วงเช้าก็จะวุ่นๆนิดนึงอย่าอาบน้ำแล้วก็น่าจะเข้าไปประชุมครับ ตอนนี้ครับผมก็ซ้อมมวยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็อาบน้ำสดชื่นนะครับอาบน้ำแบบว่าหายเหนื่อยเลยครับแต่ก่อนที่ผมจะไปประชุมนะครับนี่เลยครับไม่ลืมเลยครับทาเซรั่มนะครับ Garnier Men Acno Fight นะครับ Super Serum นะครับนี่ครับผมก็ต้องทาเพราะว่าเราต้องบำรุงหน้านิดนึงว่าช่วงนี้ ออกงานเยอะนี่ครับดูครับเนี่ยเนื้อครีมดีมากครับหลังจากออกกำลังกายเหนื่อยๆครับเราก็มาทาสดชื่นครับดูหน้าครับ กระจ่างใสขึ้นครับดูครับอาบน้ำสดชื่นทาเซรั่มครับเนี่ยหน้าดูสดชื่นกว่าตอนออกกำลังกายครับ แล้วผมบอกก่อนนะเซรั่มนี้ครับเขาน็อกเกมสิวอยู่หมัดอย่างที่เขาว่าจริงๆครับกลิ่นหอมครับสดชื่นหน้าเย็นเย็นสบายเลยครับเขาประชุมมาแล้วด้วยทุกคนนี่นะขอ โทษทีครับ
เราเข้าใจมาตลอด1 ปีว่า เพื่อที่จะดูหรือได้เงิน แต่มันกลายเป็นว่าเขามี 12 มุมและประมาณ
ขอประชุมก่อนนะครับ
4-5 มุมหายแต่มันยังมีทั้งหมดเลย
ตอนนี้ครับก็ประชุมเสร็จเรียบร้อยนะประชุมประมาณชั่วโมง10 นาทีแล้วก็มีประชุมต่ออีกนะประชุมน่าจะครึ่งวันเลยวันนี้
คลิปนี้คนดูได้ประมาณ7-8
ประชุม
หมดทั้งวัน
ล้านคนทั้งวันทั้งวันเลยคลิปนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลย
นะ
ใช่
โอเคก็เดี๋ยวผมขอประชุมต่อแป๊บนึง24 ชั่วโมงผมตอนนี้รอไปครึ่งวันแล้วก็น่าจะหากินข้าวหิวข้าวแล้วก็น่าจะเดินไปตรวจงานนิดนึงดูงานด้วยดูอะไรด้วยวันนี้ยังมีถ่ายคลิปตอนบ่ายนะไม่รู้จะถ่ายทันหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ประชุมนานครับก็ประมาณนี้ในการช่วงเช้าผมครับก็อยากขึ้นไปข้างบนไปดูงานนิดนึงว่าเชษทำงานอะไรตาตัดอะไรอยู่ประมาณนี้ครับนี่ครับมาดูเชษทำงานครับอันนี้ตัดคลิปอะไรอยู่
คลิป short ครับ
คลิป short ของซูบอลไหม
ฟุตบอลกับตะวันฉาย
ใช่ ใช่ครับนี่เชษนะอันนี้ก็เป็นม่อนทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะตัดทริปไปเที่ยวพัทยา
อ๋อที่ไปเที่ยวพัทยาใช่ไหม เรียกว่าอะไรปะ
ว่าไม่เค ว่าไม่เค
ไอ้ตาร์ทมึงไม่มีงานทำอ่ะ มึงไม่ไปทำงานอ่ะ
ทำช่วย
นี่นะคลิปผมลงช้าเพราะไอ้ตาร์ทนี่นะทุกคนกลับไปทำงานนี่นะอันนี้ดูสอนม่อนว่ะสอนม่อนแต่มึงมีไพ่อ่ะมึงอะไรเนี่ยมึงจะเล่นไพ่เนี่ย
เขาเป็นคนหยิบมาเขาเล่นสลาฟเนี่ยพี่ม่อนอ่ะ
มึงชวนใครเป็นคนหยิบมา นี่ในนี้ตาร์ทนะตัดไปตัดเลยละเดี๋ยวไม่มีคลิปลงนะนี่ผมก็ต้องเข้ามาดูแลนี่เข้ามาพี่ตั้มถ้าเกิดผมจะทำหน้าปกผมก็ใช้พี่ตั้มทำนะเทพโนหนึ่งครับทุกคนทำหน้าปกจนเป็นดราม่าบอกก่อนฮะ ไม่คลิป24 ชั่วโมงของผมว่าผมทำอะไรบ้างเนี่ยผมก็ป้วนเปี้ยนอยู่ในห้องเนี่ยแหละทุกคนอาจารย์ทำงานได้แล้วไอ้ดูการ์ตูนเนี่ยอะไรมึงดูการ์ตูนเนี่ยทำงานเร็วถ้าอย่าไปกินข้าวอย่าไปกินข้าวดีกว่า อันนี้ชื่อไอซ์นะครับโสดไหม
สดค่ะ
โสดเมียจีไหม
มีค่ะ jirasaya_ แล้วก็ IICE ค่ะ
เข้าไปส่องได้นะทุกคนอันนี้สาวโสดประจำออฟฟิศเรานะเอ้ยอย่ามาแจกวาร์ปดีกว่าโสดไหมโจน
ไม่โสดค่ะ
ไม่โสดใช่ไหมแต่วันไหนถ้าเกิดทะเลาะกันกับแฟนก็โสดใช่ไหมโอเค
ใช่อย่างเช่นเมื่อวาน
เมื่อวานนี้โสดโสดไหมจ๊ะ
โสดมาก
โสดมากไอจีอะไร
THISISJINJUU.
นี่แต่งหน้าเลยนะรู้เนี่ยนี่รู้ว่าจะมาถามไอจีแต่งหน้ารอเลยเขียนปากรอเลยเติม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 โสดไหม
ไม่โสด
ไม่โสดก็แจกไอจีได้
ขึ้นไอจีตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ให้ขึ้นแบบน่ารักเอารูปน่ารักน่ารัก
ได้อันนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรนะผมก็เดินป้วนเปี้ยนในห้องนี้อันนี้โสดไหมจ๊ะ
สดค่ะ
แจกไอจีได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
ไอจีอะไรจ๊ะ
PPPAE ค่ะ
PAE นะขึ้นได้เลยนะกุญแจรถตอนลืมไปหากุญแจรถ น้องหากุญแจรถ มีไหมไม่มีนี่เห็นไหมทุกคนเข้ามาไอ้ตามันจะนั่งคุยตลอดเลยไม่ทำงานเลยทุกคน เห็นไหมเฮ้ยมึงชวนตาต่อคุยได้ไงวะ
เนี่ยมันเดินมาเนี่ยมันเดิน
มึงเดินมาถือแก้วกินน้ำด้วยนะดูดิต่อยกับตาต่อกูเปล่า
กระจอก
กระจอกกระจอกแล้วเอาเปล่า
ไอ้ครั้งนี้แล้วก็แค่ต่อให้ได้เสมอ
เสมอกูบอกให้มึงต่อยมันน็อกมันจะคุยมันขี้โม้เอ้ยใครเห็นมันจะรถกูบ้าง ไหนวะ ได้มันจะรถไปหากินข้าวกันทุกคนตอนนี้เขาก็เป็นเวลาเที่ยงออกไปกินข้าวไม่รู้ว่าจะกินข้าวกับอะไร แต่หิวข้าวมากเลยได้กินในปั๊มทุกคนนี่ครับมันจะมีของขายตรงนี้เต็มโอเคทุกคนเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันวันนี้ครับข้าวที่ผมจะมากินแกงปักใต้นะครับทุกคนสวัสดีครับเอาข้าวหนะครับเอาพิเศษข้าวนะครับพี่แกงปลาดุกครับแล้วก็ผัดผักครับแล้วก็ไข่ทอดครับก่อน ขอกินข้าวก่อนนั้นทุกคนนี่ครับมันดีคือร้านนี้เขามีผักให้กินฟรีครับเนี่ยครับ ปกติผมจะกินข้าวไม่พร้อมคนอื่นคนอื่นเขาจะกินบ่ายโมงแต่ผมจะกินเที่ยงเที่ยงนิดๆ หลังจากกินข้าวเสร็จครับนี่ก็มาต่อด้วยของหวานครับผมกล้วยทอดกับมันทอดร้านอร่อยนะครับร้านนี้ ขอบคุณครับ ทุกคนรอดูนะตอนนี้ผมกลับมาออฟฟิศแล้วมันยังไม่ถึงเวลากินข้าวนะไอ้ตาตัดต่อผมมันจะทำงานหรือเปล่าหรือว่ามันจะนั่งเล่น เอาไอ้เหี้ยมาตอนนี้ไอ้ตาหายไอ้เหี้ยมันหายไปไหนไม่อยู่ครับไอ้ตาไม่อยู่ไม่รู้มันไปไหนใช่ไหม
ไปไหนมา
ไปกินข้าวมาจ้ะ กินข้าวมา
รถมาส่ง
มาแล้วอ่ะ
มาแล้วรถคันเบอเริ่มไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่เห็นมึงไปไหนมา
ไปห้องน้ำไง
กูมาทั้งมาที่ไหนดิมาเจอสองครั้งแรกมึงนั่งคุยมาครั้งที่สามมึงหายตัวไอ้เหี้ยนี่เก่งนี่หายตัวเก่งจริงๆเนี่ยโหนี่มึงนะนี่ทุกคนใช้งานผมจะใช้งานผมจะไม่โทรหาผม
หนูโทรแล้วหนูขอเบอร์พี่นายจากพี่เอ็มด้วย
พี่โทรศัพท์เครื่องนี้โทรเอาแบงค์ถือเป็นพยานโทรเลยติดไหมแบงค์กดหน้าจอติดไหม
หนูโทรไลน์ด้วยนะแล้วนี่เบอร์ใคร
นี่ไงเบอร์ในเครื่องนี้
โอ้โห
เครื่องนี้ไม่ได้จับ ตอนนี้ครับผมก็เข้ามาพักนอนพักที่โซฟาในห้องนะฟินก็เก็บ insert ของที่ฟินได้รับมอบหมายมาผมก็นอนเล่นเพราะว่าวันนี้ไม่มีทำอะไร ตอนนี้ครับทุกคนตื่นเรียบร้อยแล้วผมก็นอน ได้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้นะตอนนี้ก็ จะ4 โมงแล้วทุกคนประมาณ5 โมงก็ไปออกกำลังกายอีกทีหนึ่งครับนี่แหละวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะไงสบายสบายน่าจะนอนเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งก็ไปออกกำลังกายต่อครับ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงจะ50แล้วที่จริงอะผมอะจะออกกำลังกายขาตั้งแต่5 โมงแล้วแต่ครั้นี้เราชั่งใจว่าเราจะไปตัดผมดีไหมเพราะว่าผมมันเริ่มยาวแล้วเพราะพรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางกลับบ้านคิดอยู่ว่าเอ้ยกูจะไปตัดผมดีหรือกูจะออกกำลังกายตัดผมนี้ออกอะไรแต่ก็ยังไม่กล้าไปตัดผมไปถ่ายสปอนเซอร์ไว้แต่ยังไม่ลงคลิปให้เขาเขาก็ด่าก็นี่แหละแกชั่งใจอยู่จะออกดีไม่ออกดีแล้วทีนี้ก็เป็นคนชวนพี่นายพรุ่งนี้ไปกินชาบูไหมผมบอกพรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้พี่ต้องกลับบ้านพี่ต้องกลับไปอุดรทำไมไม่กินวันนี้เขาบอกวันนี้เงินเดือนยังไม่ออกโอเคนะเดี๋ยวพี่ให้เบิกเลยเย็นนี้น่าจะไปกินชาบู ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงนะครับนี่ครับก็ทีมงานก็มาออกกำลังกายครับมีอาซ่าออกกำลังกายได้กี่วันแล้ว
กลับมาออกได้3 อาทิตย์แล้ว
3 อาทิตย์เลยไหมร่างกายดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นดีขึ้น
ก็นี้ครับตกตอนเย็นมาเลิกงาน6 โมงนะก็ทุกคนจะออกกำลังกายนะนี่นะออกกำลังกายเริ่มออกกี่วันแล้ว
วันแรก
วันแรกเลยอ่ะ
ใช่
ถามเมื่อออกวันแรกเลยทีมงานที่จะออกกำลังกายออกบ้างไม่ออกบ้างการออกกำลังกายได้กี่วันแล้วไอ้กันก็นี่ครับ
ผมออกมาเป็นปีแล้วครับ
เรื่อยๆใช่ไหมออกมาเรื่อยใช่ไหมมีทุกคนที่คอยออกกำลังกายตลอดนะครับในออฟฟิศนะผมก็น่าจะเล่นกล้ามขาเหมือนเดิมโอเคทุกคนรอ ตอนนี้ครับผมมาเล่นบอลไปนานนะเก็บชั่วโมงเลยนะก็ตอนนี้ก็ได้เหงื่อได้อะไรเต็มเลยทุกคนดูก็พอแล้วไปอาบน้ำก่อนที่จะไปกินชาบูทุกคนออกกำลังกายบ้างถ้าเกิดใครที่ดูแลสุขภาพร่างกายช่วงนี้หน้าหนาวนะก็ออกตอนเช้าไม่ได้เพราะมันหนาวก็หันมาออกหลังเลิกงานครับก็จะช่วยให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงใครที่เจ็บใครที่ป่วยก็ลองฝืนตัวเองมาออกกำลังกายดูครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เจ็บยังไม่ป่วยนะแต่ก็ผมก็แนะนำให้หันมาออกกำลังกายไว้ก่อนเพราะว่ากันไม่ดีกว่าแก้ครับแก้จะยากนะแต่ถ้าเกิดกันไว้ก่อนมันก็จะดีสำหรับเราครับโอเคก็เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะนี่แหละก็ชีวิตประจำวันของผมก็ประมาณนี้ สวัสดีครับตอนนี้ก็มีอาหารเย็นของผมนะอาหารเย็นของผมชาบูมากิน10 คนนะก็มีผมมีม่อนมีมุกมีไอซ์มีก้อยแล้วตัวนู้นก็บอลแฟนในตาร์โยตามีตาร์ก็รอดูครับว่าจะกินขนาดไหนนะอันนี้คือแบบว่าเป็นบางครั้งที่จะนัดกันมากินแบบนี้นะทุกคนไม่ได้มาเยอะขนาดนี้แต่วันนี้มาเยอะนี่ครับทุกคน อร่อยนะ อาทิตย์หนึ่งผมน่ากินบุฟเฟ่ต์สักครั้ง ได้ครับทุกคนดูนี่ อร่อยไหมโอเคทุกคนนั้นผมขอกินก่อนนะครับตอนนี้ครับผมก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยมีผมนิดนึงก่อนเข้านอนครับทุกคนก็ก่อนจะนอนอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะผมก็จะทาเซรั่มบำรุงผิวนิดหน่อยเพราะวันนี้เราก็ทำงานตากแดดมาก็บำรุงผิวนิดนึงดูครับ ออก ครีมเนี่ย เซรั่มนี่ดีมากทุกคน โอเค หอม บำรุงผิวหน้านะครับผู้ชายต่อให้เราหน้าดีแค่ไหนเราก็ต้องบำรุงหรือหน้าเราไม่ดีหมองคล้ำเราก็ต้องบำรุงครับจะได้สดชื่นหน้าตาก็ ดูมีออร่าขึ้นนะครับขาวขึ้นโอเคก็ประมาณนี้ก็ก่อนจะจบคลิปนี้ก็อยู่กันมาทั้งวันและขอขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ติดตามผมอยู่กับผมมาทั้งวัน 24 ชั่วโมงเลยนะผมก็ไม่ค่อยมีทำอะไรเยอะมากนะก็ประมาณนี้แหละการทำงานของผมนะถ้าเกิดมีคลิปถ่ายก็จะถ่ายถ้าเกิดไม่มีคลิปถ่ายก็จะอยู่แบบนี้และอย่างหนึ่งครับขอขอบคุณ Garnier Men Acno Fight Super Serum มากๆนะครับที่มาช่วยเรียกความมั่นใจให้กับผมอีกครั้งนะแบบว่าหน้าผมไปกับทะเลไปออกแดดอะไรมองๆนะตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับขอขอบคุณมากๆนะครับก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับหรือร้านใกล้บ้านคุณนะครับก็สามารถซื้อได้เลยนะครับทุกสาขาผมก็ขอฝากเลยนะครับผู้ชายครับก็ต้องดูแลผิวหน้าเหมือนกันนะครับมาแฮกหน้าสิวอัพหน้าใสไปพร้อมๆกันนะครับดูหน้าผมก็เริ่มดีขึ้นนะก็ก่อนจะจบคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณมากๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์กับช่องโค้ชนายนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ Garnier Men Acno Fight Super Serum ด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้จบครับไปก่อนครับบ๊ายบาย